พี่คะ พอจะมีน้ำสักแก้วให้ฉันไหมคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว นี่ เคยมาใช้บริการที่ร้านปะ สภาพแบบนี้แน่ใจนะว่ามาซื้อชุดอะ
อ๋อ ไม่เคยมาค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ทำไมเหรอคะ
แล้วทำไมไม่ดูให้ดีๆก่อน ร้านเรารับเฉพาะลูกค้าที่ มีเงินซื้อเท่านั้นจ้ะ แล้วเนี่ย สมัครบัตรสมาชิกหรือยัง อยากดื่มน้ำอ่ะได้ กรุณาสมัครบัตรสมาชิกก่อน เพราะว่าฉัน บริการแต่ลูกค้าประจำเท่านั้นจ้ะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
บัตรสมาชิก ขั้นต่ำ 50,000 ถ้าเธอสมัครแล้วจะดื่มน้ำกี่แก้วก็ได้ทางเราบริการได้หมดจ้ะ
ผู้จัดการคะ แค่น้ำเปล่าแก้วเดียว ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้งคะ
หุบปากไม่ต้องพูดมาก งานที่ฉันสั่งให้แกทำอะ ทำหรือยัง ถ้าเดือนนี้ยอดขายแกไม่เพิ่มนะ เตรียมตัวไปหางานใหม่ได้เลย
ค่ะ แต่ว่าคุณเอ๋บอกออนว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปอะค่ะ จะให้ออนเป็นพนักงานเต็มตัวเลยอะค่ะ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ใช่หน้าเทศกาลนะคะยอดก็อาจจะลดบ้าง
นี่ ถ้ากำลังเถียงฉันอยู่นะ
ค่ะ แต่ว่าออนแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆอะค่ะ ออนก็พยายามอยู่เหมือนกันนะคะ แต่บางทีมันก็
เนี่ย จะเป็นหัวหน้าแกหรือแกเป็นหัวหน้าฉันฮะ เถียงเนาะจ้างมาทำงานไม่ได้จ้างมาเถียงหูสองข้างน่ะเอาไว้ฟังพูดให้มันดังๆหน่อยเข้าใจไหม
ค่ะคุณมิว
จะเอายังไง จะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อเชิญออก
ค่ะ
รำคาญ
น้องคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะน้ำ พี่ ช่วยได้เท่านี้นะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว้าย เบื่อจริงๆเลย จ้างมาเป็นเซลล์ขายชุด ยอดขายทำไม่ได้ แล้วยังขี้บ่นอีก วันๆเอาแต่เสิร์ฟน้ำให้ลูกค้า เป็นเด็กเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ฮัลโหล ยายมิว บ่นอะไรคนเดียวอ่ะ หน้ามุยเลยเชีย เตอร์โบไหม เหี่ยวแล้วนะ
ก็ยายออนดิ เดี๋ยวนี้มันเถียงเก่งมาก เอาใหญ่แล้ว เดือนหน้าฉันจะเอานางออก
เฮ้ยใจเย็นก่อน แกทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ แต่ฉันว่า มันก็ทำงานดีนะ สั่งอะไรมันก็ทำหมดเลย บอกให้มันไปหาลูกค้าใหม่ มันก็ทำ บอกให้ไปดีลกับสตูดิโอ มันก็ไปนะ แกลองคิดดูนะ ถ้าไม่มียายออนเนี่ย คนที่เหนื่อยคือฉันแล้วก็แก
แต่เดือนนี้ ยอดขายยังไม่ได้เท่าไหร่เลยนะ แล้วสาขาใหญ่ๆก็จะส่งคนมาตรวจแล้ว นี่เย้ ทำไม พวกแกไม่ซีเรียสเรื่องยอดขายเลยหรอเดือนนี้เราไม่ได้ยอดเลยนะ ระวังเหอะจะโดนลดเงินเดือนอะ
โอ้ย เรื่องเนี้ยฉันมีแผนของฉันอยู่แล้ว
ฮะ อะไรนะ
เปล่า ไม่มีอะไร เอาเป็นว่า ถ้าสาขาใหญ่เขามีคนส่งคนมาเนี่ยแกก็บอกเขาไปว่า เด็กใหม่มันไม่ดี เราเนี่ยทั้งสอนงานทั้งดีลกับลูกค้า แค่เนี้ยจบ
แต่ว่า แกอะรับปากกับไอออนแล้วว่าจะให้นางเป็นพนักงานประจำแกจะบอกนางยังไง
เฮ้ย นั่นมันเป็นคำสั่งจากเบื้องบน มันทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องออก เพราะยอดขายไม่สวยแล้วก็ มันก็ต้องเป็นเด็กใหม่อยู่แล้วปะ เนี่ย แค่นี้เอง แค่จะไปใส่ใจอะไรเยอะแยะวะ ไม่คุยด้วยละ มีแต่เรื่องน่าเบื่อ
นี่ยังไม่กลับอีกเหรอ ออนมานี่สิ ทำไมยังไม่ไล่ลูกค้าคนนี้ออกจากร้าน
มีอะไรเหรอคะคุณมิว
พอดีว่า ฉันอยากจะมาสมัครบัตรสมาชิกนะคะ แล้วก็จะซื้อสินค้า ด้วยค่ะ
อะไรนะคะ พูดใหม่อีกรอบสิ
พอดีว่าฉันอยากจะเปิดร้านเสื้อผ้าแถวบ้านนะคะ ก็เลย อยากจะมาเลือกชุดจากร้านคุณนะคะ เพราะว่าเห็นว่าร้านคุณน่ะมีเสื้อผ้าหลากหลายแนวดี ถ้าหากว่าในสต็อกมีเยอะอะฉันอาจจะเหมาเป็นกระสอบก็ได้นะคะ เรื่องเงินน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ฉันจ่ายไหวค่ะ ช่วยพาชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องฉันจัดการเอง <laughs> คุณลูกค้าได้สิคะเดี๋ยวมิวพาชมเองค่ะไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะถ้าคุณลูกค้ามาเพื่อซื้อชุดโดยเฉพาะเนี่ยบริการเต็มที่เลยค่ะแล้วก็ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะว่านะคะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้ พี่พนักงานคนเนี้ยพาชมก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ เลือกดูก่อนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคอลเลคชันที่มาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีฝั่งนี้นะคะ รุ่นนี้ก็มาใหม่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีฝั่งนี้นะคะ นี่เป็นยอดสั่งซื้อทั้งหมดนะคะ 300,000 บาท คุณลูกค้าเช็คดูอีกทีนึงนะคะว่าตรงไหม
ค่ะ
คุณลูกค้าเดี๋ยวดิฉันดูยอดให้ดีกว่านะคะดิฉันเป็นผู้จัดการร้านชื่อมิวค่ะ
อืมไม่เป็นไรค่ะเออ ปกติที่ร้าน มีพนักงานอยู่กันแค่สองคนเหรอคะ แล้วคนที่ชื่อเอ๋ล่ะคะ ไม่เห็นเลยอะ
อ๋อรู้จักเอด้วยเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่ามีคนเขาแนะนำมาค่ะเขาบอกว่าคุณเอ๋อะบริการลูกค้าดีแล้วก็ขยันพิเศษอะค่ะ
คุณลูกค้าฟังมาผิดแล้วล่ะค่ะร้านนี้คนที่ขยันที่สุดคือมิวค่ะ คุณเอ๋ไม่ทำอะไรวันไถมือถือเล่นเฟซบุ๊กคุยกับผู้ชายคนนั้นคนนี้
ใครเหรอคะ เผื่อออนจะจำได้ค่ะ
ยุ่ง คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ พี่คนนี้เขาคิดยอดให้ฉันดีกว่าค่ะไหนๆเขาก็เป็นคนที่พาดูเสื้อแล้วอะ <laughs> อันนี้คือที่คิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
งั้นรบกวนคุณลูกค้าเซ็นชื่อด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ทั้งหมด12กระสอบ เออ รบกวนถามหน่อยนะคะพอดีว่าชื่อผู้รับเงินตรงเนี้ยเป็นชื่อคุณเอ๋อะค่ะ เออแต่ว่าคุณออนเป็นคนเขียนบิลไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ คุณเอบอกว่าออนยังเป็นแค่เด็กฝึกงานนะคะ ยังรับยอดเองไม่ได้ ทุกครั้งที่ลงบิลก็ต้องลงชื่อเป็นของคุณเออะค่ะ
ไม่นะปกติร้านเรา ใครขายก็ต้องเป็นยอดของคนนั้น อ๋ออีเอ๋ มันบอกว่ามันมีแผน แบบนี้นี่เองเหรอวะ ถึงว่าวันไม่ทำอะไรทำไมมียอดขาย นี่ แกก็โง่ให้เขาหลอกใช้เหรอ
คุณมิวว่าอะไรนะคะ
อืม ออน หน้าแกอะมีอะไรติดไม่รู้แก ไปดูหน่อยสิ
แต่ว่าออนกำลัง
ไปสิแล้วเดี๋ยวแกต้องถ่ายรูปลงเพจด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย
เฮ้ยออน แกทำอะไรแกเนี่ย แกมาอยู่ในนี้ได้ไง
ฉันว่าต้องเป็นอีมิวแน่เลยอะมันขังฉันไว้ข้างใน
ออกไปข้างนอกก่อนไป
ทำไมคุณออนยังไม่มาสักทีอะคะคุณมิว
เอ่มออนก็เป็นคนอย่างนี้แหละค่ะสะเพร่านะคะแล้วก็หลงหลงลืมลืมด้วยอะค่ะตอนนี้น่าจะไปอู้งานที่ไหนสักทีอะค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะเซ็นกับมิวหรือว่าเซ็นกับออนอะก็มีค่าเท่ากันค่ะงั้นเดี๋ยวมิวไปเปลี่ยนบิลให้ใหม่ไหมคะถ้าเซ็นกับมิวอะเดี๋ยวมิวลดให้เลย10%ค่ะ
นี่ยายมิว แกทำแบบนี้กับยายออนได้ไงฮะ แกไปขังไว้ทำไมมันทำอะไรให้แกฮะ
ขัง
ไม่มีอะไรนะคะไปเช็คบิลเลยไหมคะรูดการ์ดใช่ไหมคะเชิญทางนี้เลยค่ะ
พอเถอะค่ะ วันนี้ฉันไม่ได้มาซื้อสินค้าอะไรทั้งนั้น ฉันเป็นตัวแทนจากสาขาใหญ่ค่ะ วันนี้ฉันมาสุ่มตรวจงานค่ะ
แสดงว่า คุณคือคุณเมย์เหรอ
ฮะคุณเมย์เหรอครับ คุณเมย์จากสาขาใหญ่เหรอครับ ไหนคุณเมย์บอกว่าจะมาเดือนหน้าไม่ใช่เหรอครับทำไมรีบมาจังเลยล่ะคะ
ถ้ามาเดือนหน้า ก็ไม่เห็นว่าคุณอะอู้งานนะสิคะ คุณเอ๋คุณอะแย่ที่สุดเลย ให้เด็กฝึกงานอะทำยอดแทนได้ยังไงคะ คุณไม่ผ่านการประเมินนะคะ
คุณเมย์ครับ ให้โอกาสเอเถอะนะคะ เอผิดไปแล้วอะค่ะ
สายไปค่ะ รอรับซองขาวจากสาขาใหญ่ได้เลยนะคะ คุณมิว คุณน่ะกระตือรือร้นนะคะ ขยันทำยอด แต่ใช้ผิดวิธี ฉันให้โอกาสคุณใหม่ เข้าไปอบรมเรื่องมารยาทในการพูดกับลูกค้า ว่าไงคะ
ได้ค่ะแค่ไม่ไล่ออกก็ พอละค่ะ
คุณออนคะ ระหว่างเนี้ยที่คุณมิวเขาไม่อยู่อ่ะ ฝากดูแลร้านด้วยนะคะ แล้วก็ ฉันจะเลื่อนขั้นให้คุณเป็นพนักงานประจำค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเมย์ ฉันจะตั้งใจทำงานค่ะ
ค่ะ